ประวัติของการใช้คอนกรีตมีมาตั้งแต่สมัยโรมันเป็นพันปีแล้ว การใช้คอนกรีตถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการมาก เพราะว่ามันทำให้คุณสามารถสร้างสถาปัตยกรรมที่คงทนมากๆได้ อย่างวิหารแพนธีออนที่อยู่มาเป็นพันๆปี ยังไงก็ตามหลังจากนั้นสูตรการทำคอนกรีตแบบโรมันก็สูญหายไปตามกาลเวลา กว่าจะมีการค้นพบวิธีทำที่ใกล้เคียงอีกครั้งก็เมื่อตอนปี 1824 นี่เอง โดยโจเซฟแอสดิน โดยเขาตั้งชื่อมันว่า Portland Cement แล้วเขาก็เปรียบเทียบมันเป็นเหมือน artificial stone หรือว่าหินปลอม แล้วด้วยความที่คอนกรีตมันแข็งแรงเหมือนกับหิน แล้วต้นทุนในการผลิตก็ไม่แพง การก่อสร้างในยุคที่ผ่านๆมา ก็เลยใช้คอนกรีตเป็นองค์ประกอบหลักทั้งนั้น ปีปีหนึ่งอุตสาหกรรมก่อสร้างใช้คอนกรีตเยอะมาก ในปี 2023 มีการใช้คอนกรีตทั่วโลกทั้งหมด 4,200 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 25 เท่าจากปี 1950 แล้วด้วยความที่ประเทศกำลังพัฒนาหลายประเทศกำลังสร้างที่อยู่อาศัยและโครงสร้างพื้นฐาน การใช้คอนกรีตของมนุษย์เลยถูกคาดการณ์ว่าจะเพิ่มเป็น 6,200 ล้านตันในปี 2050 อันที่จริงคอนกรีตเป็นวัตถุดิบที่คนใช้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในโลกรองจากน้ำ แล้วเนี่ยยังไม่นับว่า 10% ของการใช้น้ำในอุตสาหกรรม ก็เพื่อนำมาผสมคอนกรีตเนี่ยแหละ การใช้คอนกรีตในการก่อสร้างเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ล้ำมากๆของมนุษยชาติ มันทำให้เราสามารถสร้างของที่ใหญ่จนไม่น่าเชื่อ อย่างเขื่อนสามผาในจีน หรือว่าสร้างตึกที่สูงจนไม่น่าเป็นไปได้ อย่างเบิร์จคาลิฟาในดูไบ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคอนกรีตจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียว เพราะว่าการใช้คอนกรีตมากขึ้นเรื่อยๆ แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ อาจจะไม่ยั่งยืนกับมนุษยชาติ การใช้คอนกรีตสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมาก คืออาจจะคิดเป็น 8% ของการปล่อย CO2 ทั่วโลกเลย ซึ่งถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงปล่อย CO2 มากขนาดเนี้ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าคอนกรีตคืออะไร คอนกรีตที่ใช้กันทั่วๆไปเกิดจากการผสมปูนซีเมนต์กับเศษหิน เศษทราย แล้วก็น้ำเข้าด้วยกัน ซึ่งอัตราส่วนก็จะเป็นประมาณนี้ คือใช้ซีเมนต์ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ โดยปูนซีเมนต์นี่แหละ คือตัวปัญหาในการสร้าง CO2 ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องโทษส่วนประกอบหลักของปูนซีเมนต์ที่เรียกว่าคลิงเคอร์ ในการจะผลิตคลิงเคอร์เนี่ย คุณจะต้องเอาหินปูนหรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตไปเผาที่อุณหภูมิที่สูงมากๆ คืออาจจะสูงได้ถึง 900 องศาเซลเซียส เมื่อร้อนได้ที่แคลเซียมคาร์บอเนตจะแยกตัวเป็นแคลเซียมออกไซด์ ซึ่งสิ่งนี้แหละที่เขาจะนำไปผลิตเป็นคลิงเคอร์ต่อ แล้วของเหลือที่เราได้จากกระบวนการนี้ก็คือ CO2 นั่นเอง นอกจากนี้พลังงานที่เราใช้ในการเผาให้ได้ความร้อนสูงขนาดนั้นน่ะ ส่วนมากก็มาจากการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งก็ผลิต CO2 อีก เคยมีคนประมาณการไว้คร่าวๆว่า ถ้าเกิดว่าคุณผลิตปูนซีเมนต์ 1 ตันน่ะ คุณจะผลิต CO2 600 กิโล ในไทยเองการผลิตปูนซีเมนต์ก็เป็นส่วนสำคัญในการผลิต CO2 ในปี 2022 อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยปล่อยก๊าซ CO2 21.15 ล้านตัน หรือว่าคิดเป็น 7.8% ของ CO2 ทั้งหมดที่ประเทศไทยปล่อย และแนวโน้มก็ดูจะเพิ่มขึ้นด้วย อีกประเด็นคือถ้าคุณไม่ใช้คอนกรีตแล้วมันเอาไปทำอะไรต่อยาก ในหลายประเทศรวมทั้งไทยด้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซ่อมพื้นที่ปูด้วยซีเมนต์ คุณก็ต้องเจาะพื้นลงไป ซ่อมของที่อยากจะซ่อม แล้วเทปูนทับไปใหม่ เศษปูนที่เป็นของเหลือแทบจะเอาไปทำอะไรไม่ได้เลย ในไทยเศษเหลือจากการก่อสร้าง เศษเหลือจากอาคารที่โดนทุบ หรือว่าเศษเหลือจากการซ่อมแซมพวกนี้จะถูกนำไปฝังกลบหมด ไม่ได้ถูกนำไปรีไซเคิล ดีไม่ดีผู้รับเหมาจะโยนทิ้งไว้ข้างทางด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามในหลายประเทศเขาจะไม่ปล่อยให้เศษปูนพวกนี้ต้องถูกเอาไปทิ้ง เพราะว่าเขาสามารถนำปูนไปรีไซเคิลได้ ในเยอรมันเศษเหลือจากการก่อสร้างจะถูกนำไปแยก เศษปูนจะถูกนำไปบด แล้วก็นำไปใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตคอนกรีตอีกที ซึ่งในปี 2022 เยอรมันสามารถนำเศษขยะจากการก่อสร้างมารีไซเคิลได้ถึง 89% แต่ถึงอย่างนั้นส่วนที่ผลิต CO2 มากที่สุด ซึ่งก็คือคลิงเกอร์ ก็ยังไม่สามารถถูกรีไซเคิลได้ เพราะว่าปูนซีเมนต์จะต้องถูกผลิตใหม่ทุกครั้ง ถ้าเราจะนำไปผสมเป็นคอนกรีต ดังนั้นหนึ่งในวิธีที่เราจะช่วยลดการปล่อย CO2 จากอุตสาหกรรมก่อสร้างได้ ก็คือการลดปริมาณคอนกรีตที่ต้องใช้ ในปัจจุบันทีมนักวิจัยจากหลายประเทศ ก็พยายามหาสูตรคอนกรีตแบบใหม่ที่แข็งแรง แล้วก็รับน้ำหนักได้มากขึ้น เพื่อที่จะลดปริมาณที่ต้องใช้ในการก่อสร้าง แต่ว่าบริษัทปูนยักษ์ใหญ่ทั่วโลกก็ยังเชื่องช้ากับการหาสูตรใหม่อยู่ เพราะแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้กำไรของบริษัทลดลง อีกวิธีคือการลดการใช้ปูนในส่วนที่ไม่จำเป็น เช่นในส่วนของการเทถมพื้นเพื่อยกระดับ ในการสร้างตึกหรือว่าสร้างบ้าน เวลาคุณอยากจะยกระดับพื้น วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเทปูนถมไปเลย ซึ่งมันใช้ปูนเยอะมากๆ ในปัจจุบันก็มีนวัตกรรมอย่าง Buzon ที่จะมาช่วยเรื่องนี้ได้ Buzon เป็นแท่นที่ปรับระดับความสูงได้ เอาไว้วางไว้ใต้พื้นเพื่อยกระดับ ทีนี้พอคุณใช้ Buzon แทน คุณก็จะประหยัดปูนไปได้เยอะ เพราะว่าไม่ต้องถมพื้นแล้ว แล้วถ้าเราลองนึกภาพว่าทุกชั้นของตึกต้องถมปูนเพื่อยกระดับหมด การที่คุณเปลี่ยนจากการถมไปใช้ Buzon จะลดน้ำหนักของตึกไปได้อย่างมหาศาล ซึ่งก็ทำให้เสาที่ใช้รับน้ำหนักมีขนาดเล็กลง เป็นการประหยัดปูนทางอ้อมไปได้อีก อุตสาหกรรมก่อสร้างเป็นผู้เล่นที่มีส่วนในการผลิต CO2 ปริมาณมหาศาลในแต่ละปี ถ้าเกิดว่าเราอยากจะป้องกันหายนะที่จะเกิดจาก climate change อุตสาหกรรมก่อสร้างต้องเปลี่ยน เราจะผลิตปูนหรือว่าสร้างตึกด้วยวิธีคิดแบบเดิมๆไม่ได้อีกแล้ว เอาล่ะ แต่ก่อนจบ Climate Crisis ในปัจจุบันน่ะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยก็ประสบปัญหานี้เข้าอย่างจัง การแก้ปัญหาการใช้ปูนซีเมนต์ที่เราพูดมาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ แต่วิธีการที่เราจะรับมือ Climate Crisis ได้ก็มีอีกมากมาย หนึ่งในวิธีนั้นคือการรักษาผืนป่าและการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุด เราจำเป็นต้องรักษาผืนป่าที่มีอยู่จากอุตสาหกรรมที่จ้องจะบุกรุกและทำลายป่าเพื่อแสวงหากำไร แล้วเราก็ต้องดูแลป่าที่มีอยู่ไม่ให้เสื่อมโทรม ต้นไม้ทุกต้นคือส่วนสำคัญในการดูดซับ CO2 เราจะปล่อยให้ต้นไม้หายไปเรื่อยๆไม่ได้ นอกจากนี้การเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือว่าการทำป่าในเมืองก็เป็นเรื่องที่ต้องผลักดัน เพราะว่านอกจากการเพิ่มต้นไม้จะช่วยดูดซับ CO2 ได้แล้วเนี่ย พื้นที่สีเขียวในเมืองก็ยังมีประโยชน์กับผู้อยู่อาศัยนับไม่ถ้วน ทั้งเรื่องการลดความร้อนและการส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต แล้วพูดก็เคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไว้ด้วย คือวิดีโอนี้ที่พูดถึงตัวอย่างการทำสวนแนวตั้งในเมือง และประโยชน์ของพื้นที่สีเขียว ไปดูกันได้ มีตัวอย่างเจ๋งๆจากต่างประเทศเต็มเลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย